สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้ก็มา เข้าสู่บทเรียน ของภาพสามมิติ แบบที่สองกันนะครับ วันนี้ภาพสามมิติแบบที่สองก็คือ การเขียนภาพแบบออบลิกนะครับ ที่เราได้ดูในคลิปวิดีโอไปแล้ว ภาพออบลิกนั่นก็คือการเขียน ที่ให้ลักษณะของวัตถุเนี่ย เอียงขึ้นเพียงด้านเดียวนะครับตอนนี้คุณครูก็กำลัง หาจุดศูนย์กลางนะครับของวัตถุอยู่ ก็จะ แบ่งครึ่งนะครับ กึ่งกลางให้เรียบร้อย แล้วคราวนี้ก็ ครูจะเน้นที่ด้านซ้ายนะครับ เรากะประมาณเอาก็ได้ครับสามสิบห้าองศาสี่สิบห้าองศาก็ได้แต่ตามหลักก็ ควรจะมี เครื่องมือวัดนะครับให้เป็นสี่สิบห้าองศานะครับ เสร็จแล้วครูก็จะกำหนดขนาด กำหนดขนาดในการทำงานนะครับ ว่าอ่าตอนนี้ เราจะกำหนดให้มีความยาวเจ็ดเซนติเมตรนะครับ ทิ้งครูให้เตรียมไม้บรรทัดมาด้วย จุดเสร็จแล้วเราก็ขีดเส้นตั้งฉากขึ้นไปเลยครับ ขีดยาวๆเบาๆขึ้นไปก่อน แล้วนักเรียนก็ วัดในแนวตั้งนะครับหรือแนวแนวแกน y ก็ <coughs> จะอยู่ที่ประมาณครูกะไว้แล้วนะครับก็คือ เจ็ดเซนติเมตรเหมือนกันนะครับเจ็ดเซนติเมตรเหมือนกันนักเรียนก็จุดไว้ลากสองจุด ไปหากันนะครับอ่า ก็คือ เส้นคราวนี้ ฝั่งขวามือของนักเรียนเห็นเนี่ยของครูนะครับเหมือนกันก็จะมีความยาวออกไป ในที่นี้ครูนับเป็นสอง สาม สี่ ห้า ครูใช้ประมาณห้าเซนติเมตรนะครับนักเรียนก็ขีดยาวไปแล้วก็จุดไว้มาร์กจุดเอาไว้ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับห้าเซนติเมตรนะครับ สาม สี่ ห้าจุดไว้นะครับ อันนี้ก็ <coughs> ขีดเส้นจุดต่อจุดขึ้นไปเลยนะครับ อันนี้เพื่อความแน่นอน นะครับ ถ้าเราโอเคแล้วมั่นใจแล้วก็ ลาก สองจุดเข้าหากันได้เลยนะครับ เราก็ได้ห้า นี่ก็คือ กล่องด้าน A แล้วก็กล่องด้าน B เป็นด้านข้างนะครับ ต่อไปเราจะทำด้านบนของกล่อง แล้วก็ <coughs> วัดขนาดครับในแนวนอน ออกไปห้าเซนติเมตรนะครับ ขีดยาวไปก่อนนะครับเบาๆแล้วก็ลากไปเลยห้าเซนติเมตร จุดไว้จุดไว้ จุดไว้อ่า แล้วเราก็ ตรงนี้เราได้อยู่แล้วห้าเซนติเมตรเราก็ลาก สองจุดนี้ให้เข้าหากันนะครับ อันนี้ก็จะได้กล่องด้านบน นะครับกล่องด้านบน นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ลากเส้น ที่เรามั่นใจแล้วนะครับแล้วก็กดดินสออีกครั้งหนึ่งอย่ากดแรงมากนะครับมันจะหักได้ อ่าแล้วก็กดออกไปนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ขีดขึ้นไปนะครับ นะครับเห็นไหมครับ เราก็จะได้กล่องมาหนึ่งใบ <coughs> ที่รูปทรงและก็ปริมาตรรูปร่างของมันเนี่ย ก็แน่นอนไม่ไม่บิดเบี้ยวนะครับก็คือ เราใช้การวัดด้วยนะครับ ใช้เรื่องของขนาดเข้ามาเป็นการบูรณาการระหว่างคณิตศาสตร์นะครับแล้วก็วิทยาศาสตร์แล้วก็ เทคโนโลยีนะครับเนี่ย ด้าน A ด้าน B แล้วก็มีด้าน C อยู่ด้านบนนะครับ อ่าลบเส้น ที่ไม่ต้องการนี้ออกไปนะครับฉะนั้นตอนร่างแบบเนี่ย ต้องเส้นเบาๆนะครับมือเบาๆนะครับอย่ามือหนักมาก นะครับ เราก็จะได้กล่อง มาหนึ่งใบแล้ว ครับ ออกแบบโดยอย่าลืมนะครับ เขียนคำว่าออกแบบโดยใครนะครับเขียนชื่อนามสกุลชื่อชั้นเลขที่เรียบร้อย นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับในการ เขียนภาพสามมิติแบบ oblique นะครับ oblique แต่เราก็จะต้อง เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจนนะครับ อ๋อยังลืมอีกเส้นหนึ่งครับ ขีดเป็นแนวตั้งขึ้นไปเลยครับ ปึ๊บลากขึ้นไป อย่าลืมอีกอันหนึ่งนะครับภาพ oblique จะต้องมีเส้นโค้งหรือเส้นองศาของเขานะครับ ในที่นี้ก็ผู้กะเอานะครับประมาณ สี่สิบห้า องศา ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับสำหรับ ภาพสามมิติแบบ oblique นะครับ นะครับส่งกันมานะครับนักเรียน หลังจากทำในชั่วโมงแล้ว ก็ไม่ถึง ยี่สิบ นาทีนะครับไม่ถึงหรอกนะ